สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องสถิตฮักแพง ช่องที่สิพาพี่น้องไปพบกับความคืบหน้าของการสร้างทางรถไฟครับ ทางรถไฟสายใหม่สายบ้านไผ่นครพนม สายอีสานนี่นะครับ เป็นทางสายใหม่ จากบ้านไผ่ถึงนครพนม สามร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรโดยประมาณครับ อันนี้เพิ่นกำลังสร้างสะพานเหล็กครับ สร้างสะพานเหล็กข้ามหนองข้ามคลองครับ จุดนี้อยู่ช่วงประมาณอำเภอโพนทองครับ ประมาณกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บวกสี่ร้อยครับ อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดครับ อยู่ใกล้ๆสถานีอำเภอโพนทองนะครับ รถเครนขนาดใหญ่เพิ่นเอามายกสะพานเหล็กครับ สูง อยากให้พี่น้องชมบรรยากาศการทำงานของเพิ่นครับ ว่าง่ายหรือยาก เพิ่นใช้ภาษามือครับ ติดต่อกันสื่อสารกับรถเครน คลิปนี้สิบ่ได้เว้าหยังหลายพี่น้อง อยากให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศของการทำงานของเพิ่นครับ การวางสะพานรถไฟ มีหลายที่ครับที่ต้องมีสะพานรถไฟ สะพานเหล็กแบบนี้ครับ มีหลายที่ที่ผมไปเห็นมาก็มีอยู่จุดหนึ่งครับว่าสิมีการสร้างสะพานเหล็กอยู่ อ่า ยาวประมาณสองร้อยเมตรครับ เห็นมาแล้วครับ เดี๋ยวเมื่อเพิ่นไปเฮ็ดจุดนั้นก็สิได้นำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งอย่างอย่างเต็มเต็มตาเลยครับ เพิ่นกำลังยกคานตัวนี้สิเอามาเป็นคานในระดับตามแนวนอนของทางรถไฟครับ ตามขนานครับบ่แม่นตามแนวนอน ขนานนำทางรถไฟล่ะครับ คานตัวนี้ คานสะพานเหล็กนี่มันสิมีอยู่สองลักษณะคือสะพานในตัวตัวขวางกับตัวขนานครับ ตัวขวางก็คือขวางทางรถไฟ กับตัวขนานครับที่ต่อกัน ตัวที่เพิ่นกำลังยกมานี่เป็นตัวขนานทางรถไฟครับสิมานำมาต่อกันซะก่อน จั่งสิยกไปติดตั้งในระดับแนวนอนครับ นอนตามทางรถไฟ อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นตามแนวขวาง ต่อกันครับ สะพานนี้สิยาวอยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบเมตรอยู่มั้งครับหรือหรือบ่ถึงครับประมาณนี้แหละครับ สะพานตรงนี้ก็ประมาณ นี่ละสาม สี่สิบเมตรนี่ละ ข้ามแม่น้ำ ข้ามคลองเฉยๆครับข้ามคลอง คลองน้ำเสียเพิ่นก็ว่าได้เป็น ทางระบายน้ำ ของชุมชนแถวนี้ล่ะครับ เป็นห้วยลำห้วยน้อยๆนะครับ ตามที่สังเกตมันกับผู้ สร้างผู้เพิ่นใส่หมวกสีขาวนี่บ่คือหมู่นี่แหละครับ เป็นผู้จัดการนู่นนี่นั่นอยู่นี่ เฮ็ดจั่งใดจั่งใดจั่งใด ให้ผู้ใดไปเอาหยังมา เฮ็ดจั่งใดก็ผู้นี้แหละครับเป็นเป็น ชี้แนะอยู่ น่าจะหนุ่มๆอยู่แล้วเบิ่ง เพิ่นสิเอามาวางซะก่อนครับ วางแล้วก็สิมีแนวตัวมาต่ออีกเทื่อหนึ่งจั่งสิยกขึ้น ชมบรรยากาศไปนำกันครับ รถไฟสายใหม่สายบ้านไผ่นครพนมนี่แหละครับ พี่น้อง เบิ่งแล้วก็ ตั้งความหวังไว้ครับเฮาจะได้ไปมื้อใด เดินทางไปหาเที่ยว ทางกรุงเทพอย่างสะดวก ไปเมืองลาวอย่างสะดวก พู้นล่ะครับเมืองลาวทางนครพนม เฮาสิไปนครพนม ผู้อยู่ร้อยเอ็ดนี่แหละครับเฮาอยู่ร้อยเอ็ด ไปเที่ยวนครพนมก็ สิข้ามไปฝั่งลาวพู้นแล้วก็นั่งรถไฟไปบ่ต้องเอารถ เอ่อประจำตัวไป รถส่วนตัวไปก็ได้ครับ นั่งบื้อไปเลยอย่างสบายลงกรุงเทพพยายามพี่น้องทางกรุงเทพก็นั่งรถไฟไปก็ได้ง่ายๆครับ แต่ว่าขึ้นรถด่วนก็ต้องมารับมาส่งกันอยู่สถานีขนาดใหญ่เด้ครับ เพราะว่ารถไฟ จะมี สี่รูปแบบในการเดินทางนะครับพี่น้อง คันถ้าแล้วว่า ถ้าสร้างเสร็จเรียบร้อยเราได้ขี่นั่นก็สิมีสี่รูปแบบครับ ขึ้นมาจากกรุงเทพก็ขี่รถด่วนมาก็สิมาลงถ้ารถด่วนนะครับ ถ้านั่งรถด่วนมาจากกรุงเทพ ก็จะ มาจอดที่สถานีมหาสารคาม สถานีร้อยเอ็ดสถานีมุกดาหารและสถานีนครพนมนะครับ ที่หม่องครับ ไปลงสถานีใหญ่สถานรถด่วน มาฮอดสารคามก็ต้องโทรพี่น้องนะ อยู่ทางอำเภอใดก็ได้พี่น้องทางสารคามร้อยเอ็ดสิลงทางใดร้อยเอ็ดก็มาลงสถานีร้อยเอ็ดก็โทรให้กันมารับครับ มารับในเด้อมาฮอดสถานีร้อยเอ็ดแล้วก็สิประมาณนี้แหละครับคันถ้ารถด่วน คันถ้ารถเร็วก็สิ จอด มี จอดสถานีขนาดกลางนำครับ รถเร็วก็สิ จอดหลายสถานีเวลาก็สิช้าลงไปจักนิดนึง แล้วก็ มีรถเร็วสอง สองอย่างสองประเภทนี่ครับรถเร็วเอ่อบ้านไผ่ร้อยเอ็ดก็มีอีกอันหนึ่ง คือรถเร็วขบวนหนึ่งก็สิมาฮอดร้อยเอ็ดอีกขบวนหนึ่งก็สิฮอดตลอดสายเลยนะครับ สี่ก็ รถท้องถิ่นนะครับ รถท้องถิ่นก็ อาจจะเป็นผู้เฮาขึ้นลงอยู่แถวใกล้ๆป้ายหยุดรถไปจอดทุกป้ายหยุดรถ ทุก สถานีขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่จอดหมดครับ ถ้าเป็นรถเอ่อ ท้องถิ่น ประเภทที่สี่ รถท้องถิ่นก็เน้นหนักไปทางผู้โดยสารธรรมดาเฮานี่ละ ไปใกล้ๆกับขนส่งสินค้านะประมาณนั้นล่ะครับ รถท้องถิ่นคือมีสี่ประเภทถ้าเฮา เพิ่นสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหลายทั้งปวงพี่น้องตั้งความหวังไว้อยู่เดี๋ยวนี้ก็คืออยาก ขี่รถไปเที่ยวนะครับอยากขึ้นรถไฟเบิ่งทางบ้านเฮามันเพิ่งมีมา อยากชวนกันไปเที่ยวธาตุพนม ชวนกันไปเที่ยวทางกรุงเทพ นั่งรถชมบรรยากาศครับเปลี่ยนบรรยากาศจากรถรถประจำทาง รถ ส่วนตัวบ้างรถรถส่วนตัวกับรถ แอร์รถประจำทางเพิ่นก็ใช้เส้นทางเดียวกันนะครับบัดนี้เราจะมาเปลี่ยนเส้นทางใหม่ก็คือเราสิเห็นธรรมชาติ รอบข้างทางบ่ว่าสิเป็นชุมชนหมู่บ้านหรือ ป่าเขาลำเนาไพรก็สิลัดเลาะไปครับ ก็สิได้เปลี่ยนบรรยากาศ ในการเดินทางไป ที่ต่างๆครับ เราก็สิได้เห็นบรรยากาศรอบข้างเรานำ รถไฟเราสิตลอดเส้นทางจะจะมีรั้วรอบขอบชิดด้วยครับเพื่อป้องกันอันตราย จาก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาทางรถไฟล่ะครับป้องกันไว้เพราะว่า รถไฟสายเฮานี่เป็นสายสากลครับ มาตรฐานสากล มีทาง ขนานไปกับทางรถไฟ ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าแห่งพุ่นล่ะครับ ตลอดสาย มีทางลอดทางรถไฟมีทางข้ามทางรถไฟ แล้วแต่ภูมิประเทศของ จุดที่ผ่านครับ ก็สิสร้างแตกต่างกันไป บางเทื่อบางจุดก็เฮ็ดไปแบบนี้ก็เปลี่ยนจาก ทางลอดเป็นทางข้ามก็มี แล้วแต่ สถานการณ์ครับ ในช่วงนี้ก็การเวนคืน ก็ยังบ่ทันจบสิ้นการเคลียร์ลิงแผ่น หน้าดินพื้นดินก็ ทางพื้นดินก็ยังบ่ทันเสร็จเรียบร้อย บ่ทันบรรจบกันบ่ทัน ได้ พบปะกันดีทางเส้นทางครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอไป การก่อสร้างอาจจะล่าช้าไปจักหน้อยครับเพราะว่าการเวนคืน ที่ดินเราบ่ทันได้จบสิ้น ถ้าการเวนคืนจบสิ้น ตั้งแต่มื้อมอบหมายงานมาป่านนี้ก็สิได้ไปไกลแล้วล่ะพี่น้อง ติดการเวนคืนแล้วไปต่อบ่ได้ ก็ ต้องหยุดไว้ โค้งไปทางอื่นก็เข้ามาเฮ็ดอันไหนที่เพิ่นเวนคืนเสร็จเรียบร้อยก็ไปเปิดหน้าดินเคลียร์ลิงหน้าดินไป พี่น้อง นี่ล่ะเอาเบิ่งบรรยากาศไปนำกันเรื่อยๆครับเบิ่งเพิ่นไปนำเบิ่งฟังผม โม้ไปนำบ่มีความรู้หยังทางกำด้านก่อสร้างทางด้านนี้โดยเฉพาะเลยดอกครับ ข้อมูลก็บ่ค่อยหลาย ก็ได้เล็กๆน้อยๆเพื่อนำเสนอให้พี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศการทำงานของเพิ่นไปแบบนี้แหละครับบ่ว่าสิเป็นในการสร้างสะพานบ่ว่าสิเป็นการถม คันดิน นี่แหละครับก็สิให้เบิ่งบรรยากาศไปนำกันเลยครับ ผมก็สิบ่มีโอกาสได้บรรยายในเชิงวิชาการพอปานใดเพราะว่า บ่มีความรู้แล้วก็บ่ได้ไปศึกษากับโฟร์แมนเพิ่นพอปานใดครับ เพราะว่าการทำงานของเพิ่นก็บ่อยากไป ก้าวก่ายเพิ่น ห่าเทื่อเพิ่นบ่สะดวกในการจะเว้าจะคุยผมก็ เกรงใจเพิ่นล่ะครับเว้าง่าย เลยบ่อยากไป เอาสดๆหน้างานให้กับเพิ่นเพราะว่า อาจสิเป็นการ ก้าวก่ายเพิ่น เป็นยุ่งยากในการทำงานเพิ่นจั่งซี้ล่ะครับก็เลยบ่กล้าสิ เข้าไปพอปานใด ก็เลยได้เอาแค่บรรยากาศล่ะครับ ครับพี่น้องอยากรู้อยากเห็นก็ก็เบิ่งเอานำกันนี่ล่ะครับผมก็ได้นำเสนอได้แค่นี้ในเชิงวิชาการก็ บ่มีครับ นี่นะครับเพิ่นกำลังหยุงหยุง ผู้หมวกขาวล่ะครับ ผู้กำกับดูแลอยู่เดี๋ยวนี้ ให้ผู้นั้นเฮ็ดนั่นนั่นให้ผู้นั้นเอานี่สั่งอันนั้นอันนี้ก็สิแม่นผู้นี้ล่ะครับตามผมสังเกตอยู่ พี่น้องเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังแรงใจให้ได้เด้อครับพี่น้องเพื่อมีกำลังสิได้ไป เฮ็ดคลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับขอบคุณและก็สวัสดีครับ